เมื่อเราจะวิเคราะห์ตัวหน้าที่งานกิจกรรมงาน ตาม JD หรือของแผนกเพื่อที่จะทำตัวชี้วัดผลงานเนี่ยนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องทำเลยก็คือท่านควรจะต้องเอาตัวหน้าที่งานกิจกรรมงานเนี่ย มาวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมาก่อน ผลลัพธ์ที่คาดหวังมันสำคัญยังไง และมันเป็นประมาณใดได้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ ผมแนะนำไว้เสมอว่า เวลาที่เราจะเอาหน้าที่งานหรือว่าด้านงานเนี่ยเอากิจกรรมงานไม่ว่าจะเป็นตามตำแหน่งงานตาม JD นะฮะ หรือว่าตาม Functional Description ตาม FD ไปเพื่อวิเคราะห์ตัวชี้วัดผลงาน และไปเลือกเป็นตัวชี้วัดผลงานหลักหรือว่า KPI ออกมาเนี่ย สิ่งที่ท่านควรจะต้องทำก่อนเลยก็คือ ท่านจะต้องเอาไป วิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวังเสียก่อน หมายถึงเอาตัวกิจกรรมงานเนี่ย ไปวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมาเสียก่อน คราวนี้เวลาวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ยผมเคยคุยให้ฟังใน EP ก่อนๆหน้าไปว่าท่านควรจะวิเคราะห์จากกิจกรรมงาน กิจกรรมงานคืองานที่ต้องทำคือสิ่งที่ต้องทำในด้านนั้นๆด้านงานก็คือหน้าที่งานที่เราเรียกกัน เราก็จะเรียกว่าหน้าที่งานและกิจกรรมงาน นะครับผมแค่ทวนให้ฟังนะครับท่านไปทบทวนฟังในบางเรื่องนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโอที่ จะแนะนำในเรื่องของหน้าที่งานกิจกรรมงาน เพื่อให้ท่านเห็นภาพนะครับให้เห็นภาพเลยว่าไอ้หน้าที่งานกิจกรรมงานเวลาเราเขียน JD หรือเราเขียน Functional Description เนี่ย มันจะแยกมันจะระบุออกมายังไงนะครับ ไปต่อในเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ เมื่อเราเอากิจกรรมงานเขียนออกมาแล้วเนี่ยเราจะระบุผลลัพธ์ที่คาดหวัง ผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ยคือสิ่งที่ต้องการถ้าทำงานนี้ออกมา คือสิ่งที่ต้องการ ถ้าทำงานนี้ออกมา สมมติว่าเราสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน หน้าที่งานนะก็คือสัมภาษณ์ผู้สมัครงาน เราจะต้องทำอะไรบ้างในการสัมภาษณ์ผู้สมัครงานมันมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำบ้างมันมีการสกรีนเรซูเม่มันมีการ ประเมิน ประวัติของผู้สมัครงานเทียบกับ ผู้สมัครงานคนอื่นๆ โอเคไหมครับ เวลาที่เรา เอาตัวกิจกรรมงานต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวัง นะครับ เราก็จะได้ตัวอย่างเช่น เรา มีกิจกรรมงานที่ชื่อว่าประเมินประวัติของผู้สมัครงานเทียบกับผู้สมัครงานรายอื่นๆเดี๋ยวเราก็นึกต่อไปว่า เอ๊ะถ้าเราประเมินประวัติผู้สมัครงานเทียบกับ ผู้สมัครงานรายอื่นๆเนี่ยแล้วเราจะได้อะไร เราก็จะได้ผู้สมัครงานที่มีคุณสมบัติตรงตามที่ต้องการที่สุด สมมตินะครับเอาสักอย่างหนึ่งนะ นี่คือผลลัพธ์ที่คาดหวัง โอเคไหมครับ แล้วเราอาจจะได้อะไร นอกเหนือจากนี้อีกไหม ก็น่าจะได้นะ น่าจะได้ความพึงพอใจ ของต้นสังกัด ต่อการ สนับสนุนงานของ HR ในเรื่องของการคัดกรองประวัติของผู้สมัครงาน นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือความพึงพอใจนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งของผลลัพธ์ที่คาดหวังโอเคไหมครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ย มันจึงอาจจะมองได้สัก2ระดับเนาะจากตัวอย่างเนี่ย คือผลลัพธ์ที่คาดหวังที่เป็น output คือทำแล้วได้อะไร ก็ ถ้า ประเมินประวัติของผู้สมัครงาน ก็จะได้สรุป คะแนนของผู้สมัครงานเมื่อเทียบกับรายอื่นอันนี้ก็เป็น output โอเคไหมครับ แต่ถ้า user ก็คือต้นสังกัดต่างๆของ HR เนี่ย เป็น user ของ HR เนาะเขาพึงพอใจกับการสนับสนุนงานของ HR ตรงส่วนเนี่ย อันนี้จะเป็นผลลัพธ์ในระดับ ถัดไป นะครับคือ outcome หรือผลลัพธ์ขั้นปลายโอเคไหมครับ ผลลัพธ์ขั้นปลาย ก็มี นะครับที่ลึกกว่านั้นอีก ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้า ผู้สมัครงานผ่านการคัดกรองคุณสมบัติคัดกรองประเมินประวัติของตัวเองมาเป็นอย่างดีสอดคล้องกับ ตำแหน่งงานที่ประกาศรับสมัครเราก็จะได้คนที่ใช่มาร่วมงานโอเคไหมครับ นั่นก็เป็นผลลัพธ์ที่คาดหวังในระดับ ต่อไปอีก ดังนั้นเวลาที่ระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมาเนี่ย มันควรจะต้องระบุให้เยอะๆหน่อย นะครับในแนวทางผมเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังตามกิจกรรมงานเลยนะครับ มันจะเยอะนิดนึงนะครับแต่มันละเอียดถี่ถ้วนดีผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ย ก็จะขอให้ระบุทั้งที่เป็น output แล้วขอให้ระบุทั้งที่เป็น outcome โอเคไหมครับ เดี๋ยวใน chapter ถัดไปเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดู ว่าผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ยตัวอย่างมันวิเคราะห์ออกมาประมาณนี้เนาะ คราวนี้ เมื่อเราได้ผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมาปุ๊บ นะครับ เราก็จะเอาผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ย ไปดูว่า ตัวชี้วัดผลงาน จากผลลัพธ์ที่คาดหวังที่ว่าเนี่ยคืออะไร โอเคไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมากำหนดเป็น outcome ก็คือความพึงพอใจของ ต้นสังกัดในการให้บริการคัดเลือกประวัติผู้สมัครงานของ HR ความพึงพอใจ คือผลลัพธ์ที่คาดหวังเอาไปกำหนดตัวชี้วัดต่อไปตัวชี้วัดผลงานก็จะได้ว่า ค่าคะแนนความพึงพอใจ ในเรื่องนี้ จะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 4.25 ในระบบ 5 คะแนน หรือร้อยละของความพึงพอใจ ในเรื่องนี้จะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 85 เป็นต้นนี้ครับ ดังนั้นผลลัพธ์ที่คาดหวังเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปกำหนดตัวชี้วัดผลงาน ยิ่งเราระบุผลลัพธ์ที่คาดหวังออกมาถี่ถ้วนเท่าไหร่ นะครับ มันก็จะได้ตัวชี้วัดผลงานที่ถี่ถ้วนมากขึ้น ผมคุยฟังไปใน EP ก่อนหน้าแล้วว่าไอ้ตัวชี้วัดผลงานเนี่ย มัน ควรกำหนดออกมาหลายตัวแหละ เพราะเราจะเลือกเอาบางตัวที่มันมีความสำคัญที่มันสอดคล้องกับนโยบายสอดคล้องกับกลยุทธ์ มันส่งผลกระทบ ด้านบวกด้านลบต่อตัวชี้วัดผลงานตัวอื่นเนี่ย เอาไปเป็นตัวชี้วัดผลงานหลัก คือ KPI ดังนั้น PI เอาไปกำหนดเป็น KPI ต่อไปในภายหน้านะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ ดังนั้นเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะต้องวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวังเพียงแต่มันเยอะ คือหน้าที่งาน มันก็เยอะ แล้วตัวกิจกรรมงานมันก็เยอะ พอมันเยอะปุ๊บเนี่ย ถ้าท่านเอาหน้าที่งานไปวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่คาดหวังมันไม่ถี่ถ้วนไง มันไม่เห็นภาพทุกๆมุม แต่ถ้าเอากิจกรรมงานไประบุเนี่ย จริงอยู่มันจะเยอะ นะครับ แต่ว่า มันก็คัดกรองเอาได้โอเคไหมครับ มันก็คัดกรองเอา คือวิเคราะห์ออกมาก่อน มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่คาดหวังที่เราคัดกรองออกมา เฉพาะที่เราต้องการเห็น เฉพาะที่มันสำคัญที่มันจำเป็น โอเคไหมครับ แล้วไปกำหนดตัวชี้วัดผลงาน ได้ดีขึ้น อย่าลืมนะครับว่าตัวชี้วัดผลงานเราเอาไปมอนิเตอร์ผลงานของพนักงาน ของลูกน้อง และตัวชี้วัดผลงานเนี่ยเอาไปกำหนดเป็นตัวชี้วัดผลงานหลัก แล้วไปประเมินผลงานของลูกน้องนะครับ ดังนั้น HR คงต้อง aware เรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าท่านทำอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันหลุดไปตรงไหน มันยังไม่เรียบร้อยตรงไหนเนี่ยก็คงต้องไปเสริมเนาะให้มันแบบ ถี่ถ้วนเรียบร้อยมากขึ้นครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ